ทุกเล่มเข้มดังคนบรรพชนให้ลูกหลานสืบสาน
มีคนไทยหน้าไหนไหมวะ
มีไหม มีไหมครับ อโยธยาไม่เคยสิ้นคนดีตราบใด คนไทย ไม่เคยจดจำคนขี้ขลาดครับ
ตลาดน้ำก่อนได้นะคะ ผู้ใหญ่ สามสิบบาท เด็ก
อืม นี่แหละครับเป็นกำลังใจอย่างท่วมท้นนะครับให้กับเยาวชนไทยของชาติเรา ทางด้านขวาครับไอ้ไม้ครับ ส่วนทางด้านซ้ายไอ้เมือง ไม้เมืองสองเกลอมวยไทยครับ เพื่อเป็นการรำลึกถึงครูบาอาจารย์ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาไว้ให้ครับ พร้อมทั้งการยืดหยุ่นร่างกายครับเพื่อเตรียมความพร้อมของร่างกายในการใช้ปะทะกับคู่ต่อสู้ และจิตวิญญาณครับที่ถูกถ่ายทอดมาสู่รุ่นสู่รุ่น สอดสร้อยมาลา ครับเป็นกำลังใจให้กับน้องด้วยนะครับ จากพรหมนั่งสู่พรหมยืน และนี่เป็นจิตวิญญาณนะครับของ นักมวยไทยของเราครับ ที่เติบโตขึ้นมากับรากเหง้าศิลปะแม่ไม้มวยไทยอย่างแท้จริง และหงเหิน ก่อนที่จะโฉบเฉี่ยวคู่ต่อสู้ กดทับรับศึก เมื่อพร้อมแล้วมาเลยครับ สัญญาณแห่งการเริ่มต้นกับศิลปะการต่อสู้จากรากเหง้า ศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับนี่ฮะศิลปินเด็กของเราขวามาซ้ายมาขวามาเอา หักลงมาถวายแหวน เล็กๆน้อยๆจากเราครับชุดแรกขวามาซ้ายตามนี่ล็อกได้อีนี่ครับหักพวงไอยราเข้าไป ขวาซ้ายปักเข้าไปนี่ลันม้วนแผ่นดินครับศอกกลับสลับไทย นี่วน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 ไปวนใกล้กันไปนี่มาใกล้เหรอเจอกวางเหลียวหลังครับจระเข้ฟาดหางเข้าไป สองดอกพร้อมกันปักเข้ามาเอามาเดี๋ยวยังไงยังไงยังไงโอ้ยเห็นกวาดลานรออยู่ไม่มาสักที เออเออเป็นกำลังใจให้กับน้องด้วยมาซ้ายขวานี่แน่นี่รู้ว่าอะไร ตะเพียนแขวนต่อครับ เป็นปลาตะเพียนครับที่รอเอา นี่แล้วเสยป๊อกนี่เถง เข้าไปนะครับ นาคาบิดหางพร้อมด้วยหมัดเคลี้ยงควายครับเมื่อสักครู่นะฮะขวาซ้าย นี่แน่และนี่ครับอาชาตกมัน ขวาซ้ายโดนถีบเข้าไปขึ้นด้วยฤาษีบนดาครับโอ้โหแน่นิ่ง ของจริงต้องแน่นิ่งแน่นอนครับขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้น้องทั้งสองคนด้วยครับไอ้ไม้ในเมือง หนองเปลือยมวยไทยครับและพวกเราก็จะร่วมกันนะครับ สักการะบูชาแด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้ไว้ให้กับพวกเราเพื่อความเป็นสิริมงคลกับตัวท่านและครอบครัวของท่านครับไปพร้อมๆกันนะครับ
ถ้าถ้าไม่มันมันมันทำยากหรอกจะดึงใช่ป่ะแม่ใช่ไหม
นะครับมีความประสงค์จะรับชมการแสดงกันในรอบแรกประจำวันนี้นะครับ สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคลกับตัวท่านและครอบครัวของท่านไปพร้อมกันได้ณบัดนี้ครับ
ระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ตูสุดอายหากเสียที ขอเสียงปรบมือต้อนรับการแสดงพร้อมกันสักครั้งครับพี่น้องครับ
ในเวลานี้ แนวรอบขอบคันธสีมาแห่งกรุงอโยธยา ระส่ำอย่างหนัก แต่ มีชาวบ้านบางกลุ่ม ชาญกรุงอโยธยา แข็งข้อคิดต่อต้านเรา ราชมัน เจ้าคิดว่า ควรสอนบทเรียน ให้พวกมันเยี่ยงไร
ในศึกครานี้ ข้าแต่ท่านเนเมียวสีหบดี มันติดขัดอยู่กับไอ้หมู่บ้านเล็กๆที่มันชื่อบางระจัน ขนาดเราส่งกองทัพไปถึงเจ็ดครั้งเจ็ดครา ทำศึกกับพวกมันยังไม่สามารถเอาชนะพวกมันได้ ข้าเห็นว่า เราควรที่จะยกทัพใหญ่ไปล้อมก่อตีค่ายของพวกมันให้แตก
ข้าเอง ข้าในทองสุข ข้าจะขออาสา ไปกระทำการในคราวนี้เอง เนื่องด้วยตัวข้าอาศัยอยู่ในอโยธยา ข้าย่อมรู้ดี แต่ ข้าขอเพียงตำแหน่งสุกี้พระนายกอง เพื่อนำทัพไปกระทำการศึกในคราวนี้ ควรไม่ควรแล้วแต่ท่านจะเห็นชอบด้วยเถิด
ฮ่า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  ราชมัง เจ้าผู้ที่ถูกใจข้ายิ่งนัก ฮ่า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  พวกเจ้า จงเร่งออกไปกำลังไอ้พวกแข็งข้อ ทั้งหลาย ให้บลายสิ้น ฮ่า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  ฮ่า
พอท่านพอท่าน ข้าเห็นไอ้พวกพม่ามาทางนี้แล้ว
เออ มันมากันแล้วหรือ พวกมึง จะกลัวไปใหญ่ และทุกครั้งมึงก็ชนะทุกครั้ง ก็อีคราวนี้ มึงต้องชนะสิวะ เราจะสู้เพื่อแผ่นดิน และลูกหลานของเรา ลุย
ในยุคขวานชาวไทยได้สร้างชาติสละหยาดเหงื่อหยดเลือดสิ้นหลัง ร่างสมร่างสร้างที่สุดพลังจนกระทั่งเป็นขวานของบ้านเราขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยค่ะ แม้นตัวตาย ถึงวายชีวาวา แม้นต้องพลาดสิ้นชีพถึงอาสัน แม้สิ้นลมชีพมาลายวายชีวัน บัน บรรพชน ยอมเสียสละเพื่อแผ่นดินไทย
เอาเว้ยราชมัน ไอ้แก มึงมีอะไรกับกูก่อน ตายไหมวะฮะอุ้ยไอ้ชาชั่ว เฮ้ย ราชมังตีเลย ตีหัวเลย ตายกูไอ้เหี้ยไอ้ ปักรบมาเลยกัน ไม่เคยกลัวตายไม่หน่อย เราก็มึงจะฆ่าคนฆ่าฆ่าทั่วโอ้โห แจ้งเป็นแม่กู
แม้ต้องตาย ถึงวายชีวาวาสแม้ต้องพลาดสิ้นชีพถึงอาสัน แม้สิ้นลมที่มลายวายชีวัน ให้รู้การบรรพไทยใจทรนงความอัปยศ ความอดสู ที่พวกมันได้ก่อกระทำไว้กับคนไทย ครั้งแล้วครั้งเล่า มันยังฝังแน่นลึกอยู่ในหัวอกของคนไทยอย่างไม่มีวันลืมเลือนกับภาพที่ท่านเห็นนั้นมันยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งของภาพจริงในอดีตครับพี่น้องชาวไทยที่เคารพ
คนไทย พวกมึงขี้แพ้ อ่อนแอ อ่อนแอด้วย ขาดความรักความสามัคคี แผ่นดินที่ไม่ได้อย่างนี้ นี่ไงล่ะ
พี่น้องชาวไทยที่เคารพครับคนไทย ไม่ใช่คนที่แพ้อ่อนแอใช่ไหมครับ ใช่ไหม คนไทยไม่ใช่คนที่ขาดตาขาวพวกเรารักและสามัคคีกันใช่ไหมครับ ดังๆใช่ไหม อย่ารอช้าครับขอเสียงโห่ดังๆให้กับพวกมันพร้อมกันให้ลั่นฮอไปเลยมา คนไทย ไม่เคยจดจำคนขี้ขลาดครับพี่น้องชาวไทยที่เคารพ ขอเสียงโห่ดังๆพร้อมกันอีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมครับ นี่ และขอเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจกับตัวแทนบรรพบุรุษไทยของเราสักครั้งด้วยครับ
อย่ารอช้าเว้ย เอาไอ้แกนี่ไปตัดหัว เดี๋ยวไปแกไว้หน้าค่าย เอาไป
น้ำตาสองหยดสุดท้ายที่ไหลรินอาบแก้มบรรพบุรุษไทยนั้น มันไม่ใช่น้ำตา ที่ไหลออกมาจากความเจ็บปวดจากพิษบาดแผล หากแต่เป็นน้ำตา น้ำตาแห่งความรักชาติรักแผ่นดินยอมสละสิ้นแม้เลือดและชีวิตอุทิศให้กับผืนแผ่นดินไทยผืนนี้
แต่พม่าบอกแต่พ่อบอกว่าพม่าพูดไม่ได้
มีไหม มีไหมครับอโยธยาไม่เคยสิ้นคนดีตราบใดเมืองไทยก็ไม่เคยสิ้นคนดีตราบนั้นเช่นกันพ่อแม่พี่น้องที่เคารพครับขอเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจกับตัวแทนนักรบไทยผู้กล้านามว่าพญาตากพร้อมกันหน่อยแล้ว
เพื่อชาติตายเพื่อแผ่นดิน ถึงสายเลือดที่สา พิทักษ์เอกราชเพื่อธงชาติไทย
กู พญาตาก
ในเมื่อกูสิ้นกรุงศรีอโยธยาไปแล้ว กู จะไม่ยอมเสียลูกหลานและแผ่นดินของกู กูจะเอาของกูคืน กูยอมตกนรกเพื่อลูกหลานของกู ฆ่ามัน
ขอเสียงปรบมือให้กับพระองค์ท่านอีกสักครั้งครับมา กูจะสู้ ก่อนที่ขึ้นสู่พญาตากครับตำแหน่งแรกของพระองค์ท่านคือพญาเหล็กครับ และนี่คือเรื่องราวในตำนาน กูจะสู้รู้พวกกูน้อยสู้ไม่ถอยแม้ชีวาดับสลายแผ่นดินนี้พ่อกูอยู่ปู่กูตายกูสุดอายหากเสียทีให้ตีครองขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจกับสมเด็จพระเจ้าตากสินอีกสักครั้งครับมา อย่าห่างหายเรื่องกำลังใจนะครับเป็นกำลังใจกับพระองค์ท่านนะครับ อาวุธที่เราใช้ในการแสดงเป็นอาวุธจริงนะครับน้องๆหนูๆห้ามลอกเลียนแบบโดยเด็ดขาดครับผู้ปกครองควรแนะนำกันด้วย อาวุธโบราณแต่การก่อนร่วมกันย้อนรำลึกใจฝึกฝนศาสตราวุธทุกเล่มเข้มหนักทนบรรพชนให้ลูกหลานสืบสานแทน
เฮ้ย มึงคิดมึงใส่เสื้อเขียวแล้วมึงเนียนเหรอวะ ฮะ มึงเห็นไม่ตายหาหมดแล้วเนี่ย มึงมา ถึงตายมึงแล้วเว้ย
ไม่ดีมั้ง
ฮะ
ไม่ดีมั้ง
เฮ้ย
ข้าว่ากลับบ้านดีกว่า
ยังกลับไม่ได้เลย ตัวมึงกับตัวมันสูสีขนาดนี้
บ้าเปล่า
ทำไมวะ
ไม่ดูตัวกูตัวมาเลย
ก็กูบอกอยู่มันสูสีกัน
กูสูงแค่ร้อยห้าเซน
เฮ้ย กูเชื่อมึงวะใจมึงใหญ่เท่ามันอยู่แล้ว
ใช่เหรอ
เออกูเชื่อเว้ย
แล้วกับปั้นเนี่ยนะ
เออนั่นแหละเท่าไหร่กูก็เชื่อมึงชนะได้อยู่แล้ว
ตัวไปเลยกูไม่เอาว่ะ
เฮ้ย
ข้าว่ามันเอาไว้ไม่มีอาวุธแล้วมันจะสู้อะไรได้แล้ว
ก็ใช่ไง มึงมีทั้งสองเล่ม
นั่น
มึงกลัวอะไรวะ
ไม่ไม่ มันยุติธรรมไหม ยุติธรรมไหม ไม่ยุติธรรมเลย
เออ
เอาบอกไม่ยุติธรรม
อ่ะ
เดี๋ยวข้าหาอาวุธให้มันแป๊บ
เฮ้ยอย่าหนีนะเว้ย
เออรอแป๊บ
เฮ้ยเอาแป๊บเว้ยเดี๋ยวมีอาวุธให้ เฮ้ยเจอยังวะ
มันไม่หนีมันไม่หนีไอ้ตัวนี้ไม่หนีแน่นอนครับรับบทราชมังนักรบจอมกระสันแห่งลุ่มน้ำอิระวดีครับโดยพัชระเพ็งสวัสดิ์ ลูกหลานพ่ออุดมประจูนรุ่นที่เจ็ดครับตัวตึง
มึงเอาอะไรมาเยอะแยะ โอ้เลือดด้วย
เรียกวางสามเล่มเลย
เฮ้ยอย่าอย่าเว้ย ให้
อ้าว
เอาเฮ้ย
สำแดง
ไม่เป็นไรเราสองอันเหมือนกัน
อ๋อ
มีความเท่าเทียม
มึงอย่าแพ้นะ เอาเว้ย
สำแดงความเป็นลูกผู้ชายพี่น้องชาวไทยที่เคารพขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจกับศึกครั้งนี้อีกสักครั้งครับมา เออแบบนี้สูสีหน่อย สองมือกูจับดาบอาบด้วยเลือดกูจะเชือดศัตรูมิรู้หนีให้ลือชาปรากฏทั่วปฐพีว่าหัวกูยอมพลีเพื่อแผ่นดิน อาวุธที่ใช้เป็นอาวุธจริงนะน้องๆหนู จำไว้ดีอย่าลอกเลียนแบบครับต้องผ่านการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี ผู้ปกครองควรแนะนำกันด้วยครับ ตาต่อตาฟันต่อฟันมั่นหมายจิตมิหมายมิตรที่ศัตรูแล้วกูเอ๋ยจากนี้ไปจะต้องสู้ให้รู้เลยว่ากูเคยจ้วงดาบปราบปัญญา อาวุธโบราณแต่การก่อนร่วมกันย้อนรำลึกใจฝึกฝนศาสตราวุธทุกเล่มเข้มอย่างทนบรรพชนให้ลูกหลานสืบสานแทนขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งครับมา ครับนะฮะ
ดาบ ดาบคมแน่นแค้นใจไอ้พม่า ช่างชั่วช้าเหยียบย่ำน้ำตาริน มาสิ้นสุดสมัยพ่อตากสินทวงเอาถิ่นแดนไทยให้กลับมา
เอาไปเถิดแผ่นดินถ้าสิ้นชาติเอาไปเถิดชีวาวาถ้ากลับใส เอาไปเถิดตัวข้าถ้าสิ้นใจ เอาไปเถิดแผ่นดินไทยถ้าไร้คน
สองคนเมื่อกี้นี่โดนอย่างนี้ไหมเนี่ย
เราค้างเลย ไหนมึงบอกมึงสู้มันได้เลย
สูสีแป๊บนึง
มึงไม่สูสีเลยนะสุดท้าย เฮ้ยเอาอะไรวะสมัน มึงตัดกำลังมันเยอะแล้ว
ใช่
เดี๋ยวกูเข้าด้วย
เออสักทีเถอะ
ใจสูสีแล้วกันนะ
เออ
เอาเว้ยมึงเข้าไปร้องเลยนะ
เดี๋ยวเข้าข้าเดี๋ยวข้าเข้า
เออดีมาก
มา
สัญญาด้วย
เฮ้ย
หนึ่ง
หนึ่งแล้ว
สอง
มึงตาย
เอาเว้ยสาม
เออ
โอ้
ยังไงล่ะ
จริงเลย กูเองก็ได้ขอสามอย่างพอ
เมื่อแผ่นดินถิ่นไทยไทยรานรุกถึงทนทุกข์และทมทั่วหัวระแหงหากโชคดีชีพยังอยู่สู้สุดแรงแม้เลือดแดงอาบท่วมหน้าท้าแผ่นดิน เกิดอีกทีกี่ปีหรือกี่ชาติคงมิอาจทดแทนแผ่นดินได้เมื่อโอกาสมีมามิช้าใหญ่ขอรวมใจต่อสู้กู้แผ่นดิน สงครามมิเคยให้สิ่งดีกับมนุษย์บนโลกใบนี้แม้แต่สักครั้งเดียว แต่ถ้าว่า สงครามยังไม่สงบ อย่าเพิ่งนับศพทหาร ฉันใดก็ฉันนั้น มึงแนะนำตัวได้นะไอ้
เอางี้ดีกว่า กูจะบอกมึงไงว่ากูนั้นคือใคร โอ้พญาสุกี้ แค่กูมาว่าวันนี้เองเว้ย เอางี้ดีกว่า ไปอยู่กับกูไหมวะ กลับรถ
อันนี้คือคำหนึ่ง ไอ้แม่อัน
ไม่มีเขมรมีพม่า
อันไหนคือพม่า
นู่นน่ะ
เออ มึงจงฟังคำกูให้ดี ทั้งชีวิต จิตวิญญาณของกู
เหมือนเหมือนทหารทุกคนที่ขี่ม้าเลย
จะขอซื่อตรง ต่อกรุงอโยธยามิมีวันเสื่อมคลายตราบจนชีวิตของกูจะหาไม่ในโลก
กลัวพระท่านได้ปวดตา
กระสุนไฟของเจ้ามิอาจทำร้ายพระวรกายพระองค์ท่านได้ดอกด้วยความดีและมีคุณธรรมของพระองค์ท่าน
No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
นี่
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
มึงมีอะไรจะพูด ต่อตายมึง เว้ย
Everything I do so instinctive and so passionate.
ไอ้สุกี้
Every word I move so descriptive like an adjective.
ไอ้มอน กบฏ
I got a vendetta against people who patented being negativity, you should be getting after it.
ไอ้มอน ทรยศ แท้จริง แล้ว มึง ไอ้ทองสุก
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast.
ยาม บ้านเมืองมึงมีภัย
I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the fakeness.
มึงกลับ มาพึ่งอโยธยา แต่บัดนี้ มึงกลับไป พึ่งพม่าลา วัน
A reflection of the emptiness, hilarious. You think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior.
มึง ลืมแล้วสิ้น ข้าว แดงแกงร้อนอยุธยา
Inferior, you know I'll always give it superior.
คงไม่ เลี้ยงให้มึงได้ดีดอก
Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back.
สิ่งที่มึงทำลงไป
I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
ลูกเด็ก เล็กแดง คนแก่ แม้ กระทั่งพี่น้องบ้านละจัน มึงก็ยังสังหาร
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help.
สิ้น
I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit.
ไอ้ทองสุก
I got no love for the fakeness.
เพียง ตำแหน่งสุกี้
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
มึงถึงได้ เนรคุณขนาด นี้ เพราะฉะนั้น
I don't ever slow up, no I don't take shit.
วัน นี้ มึงต้องชดใช้ ในสิ่งที่มึงทำลง
I got no love for the fakeness.
ไป จงไปตายซะเถิด
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
ไอ้ทอง สุก ไอ้สุกี้ พนายทอง
Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical.
พยาพิชัย
Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable.
รับบทโดยครูเงาะในการซุปเปอร์ซิตี้ครับ
Dreams are irresponsible, but they're always possible.
ยุทธนาเหมือนวรจา
If you just believe, you could be so remarkable.
รับบท พระยาพิชัย
Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
อาพิชัย จัดการมัน
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
จะแน่ว แน่หาแก้อุปสรรคด้วยใจพักต่อชาติศาสนา พ่ออยู่หัวล้นเกล้าเทิดบูชาอยุธยาไม่สิ้นแผ่นดินทอง
เรามองไม่เห็นอะ
บรรพบุรุษของไทย แต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเหย้า เสียเลือด เสียเนื้อ มิใช่เบา หน้าที่เรา รักษา สืบไป ครับขอบคุณด้วยครับสำหรับเสียงปรบมือครับ